และผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความผูกพันใกล้ชิด เข้าใจสภาพความเป็นอยู่ และวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน รวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวแทนภาครัฐในการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขบรรเทาความเดือดร้อน สร้างความสงบสุขเรียบร้อยและปลอดภัยให้เกิดขึ้นในตำบลและหมู่บ้าน ของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์แก่ท้องถิ่น ตลอดจน
สองของผู้ใหญ่บ้านได้แก่นายประสงค์เกิดสันโดษผู้ใหญ่บ้านบ้านรถทองหมู่ที่สิบสองตำบลท่าสว่างครับรางวัลที่สองของแพทย์ประจำตำบลได้แก่นางสาวสุนันทาสาครแพทย์ประจำตำบลสำโรงกำนันได้แก่นายธีรชัยดวงใจสารวัตรกำนันตำบลสำโรงนางวนิดาช่อมะลิสารวัตรกำนันตำบลที่สองของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้แก่ นายยุรทิศงามเด่นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองตำบลท่าสว่างนางสาววรรณพัฒน์เกิดทรัพย์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองตำบลท่าสว่างกำนันที่มีผลงานผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ของอำเภอเมืองสุรินทร์ครับขออนุญาตถ่ายรูปชุดที่รับรางวัลของจังหวัดสุรินทร์ครับอันนี้เรียนท่านนายอำเภอถ่ายรูปกับทีมงานกำนันครับครับกำนันผู้ที่มีผลงานการตนทัศว่างท่านที่สามท่านวรัตพงศ์สนอเสียงครับกำนันตำบลชัยเหลืองท่านที่สี่นะครับนายเฉลิมชัยเขียวหวานกำนันตำบลนาบัวท่านที่ห้านายจรัสสมัครสมานกำนันตำบลมีชีท่านที่หกนายชาลินแท่นแก้วกำนันตำบลนาดีท่านที่เจ็ดนายจิรพัฒน์วิเศษศรีกำนันตำบลตาอองท่านที่แปดนายสุทิศชัยยากำนันตำบลสลัดในท่านที่เก้านายทองคำดวงใจกำนันตำบลสำโรงท่านที่สิบนายสันติพงศ์เสมอภาคกำนันตำบลสวายท่านที่สิบเอ็ดนายธำรงแท่นงามกำนันตำบลรามท่านที่สิบสองนายเสนวยนาไม้วันกำนันตำบลเทนีท่านที่สิบสาม นายไทยสำเร็จดีกำนันตำบลแกใหญ่ ที่สิบสี่นายสนั่น บูรณะเจริญสิริกำนันตำบลกระแส ที่สิบห้านายสถิตเจริญสุข กำนันตำบลกาเกาะที่สิบหกนายผายเชิดสุขกำนันตำบลคอโคที่สิบเจ็ดนายภูมิศักดิ์ยืนยงกำนันตำบลเพียราม ที่สิบแปดนายธีรภาพปราดลาภกำนันตำบลบุรีศรี ที่สิบเก้านายสุริชมชื่อดีกำนันตำบลแสลงพันธ์ท่านที่ยี่สิบนายสุธรสายยศกำนันตำบลตั้งใจ ท่านกำนันก็มารับพบขออนุญาตถ่ายรูปกับท่านกำนันครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับท่านนายอำเภอ เอาขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สามสองหนึ่ง ครับขอบคุณครับลำดับต่อไปเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้
ทางตะคุมไม่จำหมด
สว่างครับนางดารัชยาบุญธนาแผ่นจันทร์ครับผู้ใหญ่บ้านโคกเพชรหมู่ที่สี่ครับนางจันยารุ่งเรืองผู้ใหญ่บ้านบ้านนามนหมู่ที่สิบสามนะครับ ตำบลเฉลียงครับนายอภิสิทธิ์สิทธิเดชผู้ใหญ่บ้านกระทงหมู่ที่สิบสองนะครับ นายจินดารัตน์ผิวงามครับแพทย์ประจำตำบลตำบลเฉลียงนะครับ ตำบลนาบัวครับนางธัญญานัทธิวาจาผู้ใหญ่บ้านกระมวลหมู่เก้านางปราณีประเดิมดีผู้ใหญ่บ้านโคกสะอาดหมู่ที่สิบหก ตำบลนาดีครับนายสวัสดิ์นายสวัสดิ์คิดกล้าผู้ใหญ่บ้านบ้านประกาหมู่สามตำบลนาดี นายสมบูรณ์สติภาผู้ใหญ่บ้านประทับบุตรใต้หมู่ที่สิบเจ็ด ตำบลตาอองครับนางวิภาเสกาผู้ใหญ่บ้านอังการหมู่ที่เจ็ด นายสำเริงนิยมมาศผู้ใหญ่บ้านบ้านปริงหมู่ที่สิบสี่ ตำบลสลักใดครับ นางสาวกัญญนัทสันทัศน์ ผู้ช่วยฝ่ายปกครองบ้านจันแสงหมู่ที่สอง นางสาวลิสาสุนทรดี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองบ้านเสม็ดน้อยหมู่ที่หกครับ ตำบลเมืองทีครับ นางปราณีหอทองผู้ใหญ่บ้านบ้านพนชัยใหญ่หมู่ที่สิบสี่ครับตำบลสำโรงครับนางทวีสิทธิ์นวลดีผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่หมู่เจ็ด นายประเพ็ญแย้มงามผู้ใหญ่บ้านบ้านทับกระบือใหม่หมู่ที่สิบห้าตำบลสวายครับนางสายทองเกาะรำผู้ช่วยฝ่ายปกครองบ้านกอยเดิมหมู่ที่สิบแปดนะครับ ตำบลเทนมีครับ นางการจนวันสารสนิมผู้ใหญ่บ้านทหาร ตำบลเกใหญ่ครับนางอนัญญามีสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านเก่า ตำบลกระแสครับนางทัศนีบุญสุขผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่ครับตำบลกาเกาะครับนายพิทักษ์กระแสสม ผู้ใหญ่บ้านบ้านขนาดตำบลคอโคนายนิรันดร์งามยิ่งผู้ใหญ่บ้านบ้านตะเตียว ตำบลเพียรามครับนางสาวบุษบามีแก้วผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวตะพานตำบลบึงศรีนายระวงเพิ่มทรัพย์ผู้ใหญ่บ้านบ้านเกาะตะลึง ตำบลแสลงพันธ์นายพิชัยภูสิทธิ์เมธาคงผู้ใหญ่บ้านบ้านสเกียชัง ตำบลตั้งใจนางแสงนันฉัตรบุญกุลผู้ใหญ่บ้านบ้านตั้งใจครับตำบลรามนายวิรัน การพินิจผู้ใหญ่บ้านบ้านตาใหม่